เอาละครับเพื่อนๆก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel เช่นเคย วันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม ROMC หรือว่า Ragnarok M Classic นั่นเองนะครับ วันนี้แอดแบงค์จะมาพาทุกคนไปหากล่องสมบัติทุก map เลยนะครับ เพราะว่ากล่องสมบัติเนี่ยหนึ่งเลยเราจะได้ไอเทมนะครับ ได้เงิน map แรกที่เราจะไปนะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่พอนเทรานะครับ เราจะเริ่มจากพอนเทล่านะครับ ก็ให้เราคลิกลงมาข้างล่างเลยนะครับ เราจะไปพอนเทล่าเซาเกตนะครับพอนเทล่าเซาเกตเนี่ยจะมีอยู่ สิบ จุดเนาะเอตอนนี้เราอยู่ที่พอนเทล่าเซาเกตเรียบร้อยนะครับพอนเทล่าเซาเกตจะมีกล่องสมบัติอยู่ สิบ กล่องนะครับ ให้สังเกตดูตรงนี้นะครับนะ สังเกตตรงนี้เลยมีอยู่ สิบ ที่นะครับ ที่แรกที่เราจะไปนะครับ อยู่ตรง ใกล้ๆ warp ตรงนี้นะครับ warp แรกนี่ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่เลยนะครับ ก็เราเปิดเลยนะครับนี่นะครับนี่เขาก็จะมีบอกหีบกล่องสมบัติมีอะไรบ้างนะครับ พอเปิดไปปุ๊บ จะได้เจลลี่สองร้อยนะครับ เจลลี่เนี่ยราคาก็ตอนนี้อยู่เท่าไหร่ร้อยหกสิบเหรอ ก็ของพวกนี้ถือว่าขายดีอยู่นะ การตลาดใน ROMC เนี่ยถือว่าค่อนข้างซื้อง่ายขายคล่องนะครับ เพราะทุกอย่างจะเป็นเซนีหมดเลยเนาะ เรา transfer เงินจริงมาก็จะเป็นในส่วนของเซนีครับ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ กล่องที่สองนะครับจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ นี่เลยนะครับ จุดที่สามนะครับ จะอยู่หน้ากล่องเพลงตรงนี้นะครับ นี่ นี่เจลลี่ครับ จุดที่สี่นะครับ จะอยู่ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับแถวแถวแถวทางเชื่อมนะครับ ไปเอ่อไอเดนทีมนะครับอีเดนทีม let's go นี่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ไอ้พวกเด็กแก๊งนี่ออกไปก่อนได้ปะ ที่ห้านะครับ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นี่ด้านล่างตรงนี้แถวตรงนี้โหเพลงแม่งโคตรดีนะครับ บรรยากาศ นี่เลยนะครับ ชิงนะครับ ก็จะได้เจลลี่มา จุดที่หกจะอยู่แถวด้านล่างตรงนี้นะครับ ราคาของนะครับขึ้นอยู่แล้วแต่วันแล้วแต่ช่วงนะครับ เพราะว่าของในเกม อาร์ เอ็ม ซี เนี่ยราคามันจะขายไม่เท่ากันนะครับ แต่ละวันเนาะแล้วแต่ขึ้นลงนะครับ แล้วแต่ความต้องการของตลาด นี่นะครับ จุดที่เจ็ดจะอยู่แถวด้านล่างแถวๆนี้นะครับ จุดที่หกสิหกหรือเจ็ดนะครับจำไม่ได้ แถวนี้แหละ นี่นะครับ จะเป็นกล่องเงินหน้าตาแบบนี้ อ่าได้เงินด้วยได้ไอรอนด้วยนะครับนี่ดีมากนะครับ นี่ต่อไปก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับจุดที่เจ็ด เข้าฟาร์มอะไรฟาร์มการ์ดเหรอ นี่อันนี้กล่องใหญ่เลยนะครับ อ๋อ อ๋อขับไล่มอนเตอร์เออ เออ เออโพลิงโพลิงโพลิง มาดิน้อง ตีธรรมดาก็ได้ ตีธรรมดาก็พอ อ่ะจากนั้นก็เปิดกล่องเลยนะครับ โชว์ นี่ได้เงินด้วยนะครับแถมได้ไลท์กินูด้วยนะครับไลท์กันนูไลท์กินูเนาะ ถือว่าเป็นจุดใหญ่นะเพราะว่ากล่องสมบัติเนี่ยมันก็จะมีหลาย หลายสีนะครับนะหลายเห็นบนนี้ ยิ่งกล่องสีแบบสวยเท่าไหร่นะครับก็ยิ่งแพงเนี่ยไลท์กินูก็ราคาแรงอยู่นะ เห็นว่าอยู่แถวนี้ เอออยู่ในเอ่ย อ๋อนี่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 แอบอยู่นี่ครับ โจะ จุดที่สิบนะครับหรือว่าจุดสุดท้ายนะครับให้มุ่งหน้าลงขวาไปเลยนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับเอ่ออันนี้ก็จะเป็นกล่องสมบัติทั้งหมดนะครับในส่วนของ Prontera South Gate เนาะ เดี๋ยวเราจะไปในส่วนของ Prontera West Gate กันนะครับ West Gate วาร์ปกลับมาที่เมือง Prontera นะครับจากนั้นไปซ้ายมือนะครับเราจะไป West Gate กันเนาะ Prontera West Gate นะครับ let's go เรียบร้อยนะครับมาที่ Prontera West Gate เรียบร้อยนะครับใน map Prontera West Gate ก็จะมีห้าจุดนะครับจุดแรกให้เรามุ่งตรงขึ้นไปเลยนะครับตรงไอ้กลมๆตรงนี้เนาะนะครับพุ่งไปเลยนะครับ ผมเห็นมันอยู่แถวเนี้ยนะครับอันนี้นี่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 ครับนี่คือจุดแรกนะครับ โชว์นะครับ นี่นะครับจุดแรก จุดที่สองนะครับก็อยู่ตรงเอ่อดินตรงนี้เนาะ ไปเลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ โจ๊ะนะครับ จุดที่สามนะครับก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมเห็นอยู่แถวเนี้ย อ่า นี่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  เรียบร้อย จุดที่สามครับ กล่องเขียวนะครับ อันนี้ดีมานิดนึง เฟเตอร์นะครับ จุดที่สี่นะครับ เราไปตรงนี้ดีกว่านะครับนะ มันก็จะได้ไม่ต้องวิ่งเสียเวลาเนาะ ที่จริงเราวิ่งก็ได้นะ ไม่รู้แต่ไม่รู้ว่าวิ่งมันจะถึงหรือเปล่านะครับ เราเดินไปดีกว่า โอ้โห ยังยังเฟี้ยวนะครับ ขี่พอลลี่มันเด้งดีอ่ะ ดึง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 เดีย นี่นะครับ นี่จุดที่สี่นะ อยู่ตรงนี้ เย้ นะครับ จุดที่ห้าอยู่ข้างบนนี่นะครับ อยู่ข้างบนนี่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ สำหรับต้นเกมถ้าใครว่างในวันแรกนะครับ แนะนำให้ เอ่อ รีบเปิดกล่องสมบัติเลยนะครับ เพราะว่ากล่องสมบัติเนี่ยมันจะไปซื้อไอเทมที่สำคัญมากๆ อย่างเช่นชุดสีแดง เอามาเพิ่ม job ให้เรา เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้เรานะครับ ก็จะเป็นอะไรที่โคตรสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าช่วงต้นเกมอ่ะ อาวุธสีแดงที่เพิ่ม job กับเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี จะโคตรสำคัญเลยนะครับ สำคัญมากนะครับ มันจะทำให้เราเลเวลสไวนะครับ สไว <laughs> ไว แล้วก็จะทำให้ อี เอ็กซ์ พี เรา เอ่อ job เราขึ้นไวนะครับ อ้าว เก็บไม่ได้ ต้องทำไงอ่ะ ปุ๊บไปดิ เกะกะนะ ก็คือต้องตีให้หมด เอาตีตีตี นี่ครับ เปิดไปดินะครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมด นี่ก็จะเป็น คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการหาสมบัติในเมืองพอนเทล่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวสเกตหรือเซาเกตนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe สำหรับข้อมูลดีๆอย่างนี้ด้วยนะครับ ขออภัย ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย